สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ เป็นหุ้นดาวโจนส์ปกติ วันที่สิบเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วเนาะ นะงวดที่แล้วหลุดนะครับผมนะ สามตัวบนสองห้าสองสองตัวล่างหนึ่งเก้า งวดที่แล้วให้แปดกับเจ็ดนะไม่มาเลย หลุดเลย เอาใหม่ครับผม <coughs> หุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะเด่นวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะ หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม สองหกสองเจ็ดแล้วก็สองสาม ตัวกันนะครับก็จะมีหนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งห้าแล้วก็สองเก้า สองเก้าเนาะคงไม่มาหนึ่งเก้าตัวเดิม เลขตัวเดิมผมไม่ค่อยอยากจะจับเลย วันที่สิบเดือนสิบสองหกเจ็ดตัวฟันเป็นเลขหนึ่ง <coughs> ตัวฟันเป็นเลขหนึ่งตัวเน้นก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็ศูนย์อ่าแล้วก็สองเจ็ด สองเจ็ดนะ ก็ขอให้มีหนึ่งกับกับสองมานะ ต่อไปนะครับผมต่อไปมาดูเลขสามตัวนะ หุ้นดาวโจนส์สามตัว สามตัวนะครับ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งสามสี่ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่สิบเดือนสิบสองหกเจ็ดนะหนึ่งกับสองนี่แหละต้องมีมาให้เห็น ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ